อ๋อได้เจ้าค่ะ เข้ามาเลยเจ้าค่ะ เท่เลยอ่ะ
มายืนฝั่งนี้ มายืนฝั่งนี้
เอาเหรอ
อ๋อมาฝั่งนี้คนนึงก็ได้
หลายรอบเลยนะเนี่ย
นี่อันนี้อันนี้เป็นขวัญใจวัยรุ่นด้วยเนี่ย โอ้วัยรุ่นมาขอ ภาพกันเป็นแถวเลยนะ อ่า
เพื่อนอันนี้ก็คือความดี ความดีความที่เราเติบโตในจิตวิญญาณ ยินดีทำดีพูดดีเนี่ย
ผมมีไหมผมมีไหม
นี้เราไม่รู้
ผมมีไหมผมมี
เราก็แค่มีเจ้าค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
มันก็คือความดีที่เราสะสมมา คำว่าความดีก็หมายถึงเรายินดี เวลาที่เราเห็นอะไรเราคิดดี มีเมตตากรุณา
อันนี้คือดูแล้วผมมี
ก็คลื่นมีก็แปลว่าเป็นคนดีนะเจ้าค่ะ